โอเค วันนี้เราจะมาดูเทคนิค การ ย้าย ก็คือการแยก ต้นทับทิม แดงนะครับ เราซื้อมาทานเสร็จแล้วเอามาเล็ดมาโรย ไว้ปรากฏว่ามันได้แต่ก็จะมีตายไปบ้าง วิธีการแยก ต้นไม้หรือย้ายต้นไม้ซ้ำต้นไม้ คือมันเป็นสูตรเฉพาะการนะครับ ก็ เราก็จะต้องใช้ป้องกันการคายน้ำ ก็คือนี่ครับ คือต้องป้องกันการคายน้ำ ของต้นไม้ ไม่งั้นต้นไม้จะเหี่ยวตาย หรือ ไม่ ก็คือมันคายน้ำแล้วมันก็จะเหี่ยว พอมันตายเสร็จพอมันสังเคราะห์ด้วยแสงบำรุงต้นด้วยใบ ดังนั้นเมื่อใบมันร่วงต้นมันก็จะตายตาม ดังเช่นตัวนี้เราไม่ได้ครอบถุง ปรากฏว่า โชคดีมันรอดนะครับ แต่มันก็ไปแล้วล่ะใบร่วงไปแล้ว แต่ปรากฏว่ามันฟื้นรอดกลับมาได้คือว่าโชคดีแต่ตัวนี้เราทำใหม่ ก็เขาบอกว่า ประมาณ3 วันหรือประมาณ1 อาทิตย์ก็เอาออกได้ ดูนะครับ อันไงเห็นไหมล่ะ แต่ตัวนี้ วันเดียวมันร่วงเลยนะครับต้นนี้แต่ว่ามันยังรอดยังช่วงทีถ้าต้นไม้อื่นไม่เหลือแล้วครับ ทับทิมมันทนหน่อยนี่ครับ ลองเอาไปทำดูนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ ก็ อย่างเช่น พวกนี้ก็ตอนนี้ต้นไม้ พอศึกษาดูแล้ว ก็ดูวิธีกรรมอะไรต่างๆจริงๆ การปรุงดินการสูตรโน่นสูตรนี่วิธีทำโน่นทำนี่ไม่เกี่ยวครับ พอดูแล้วเหมือนกับว่าอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโต เกิดอาการเหลืองต่อให้ใส่ปุ๋ยก็ตายเฉยๆไม่มีทางงาม ต้นไม้บางชนิดชอบแดดแต่บางชนิดไม่ชอบแดดอย่างเช่นผักชีฝรั่ง ไม่ควรเอาไปตากแดดต้องอยู่ในร่ม ต้องศึกษาให้ดี ก็กลัวจะรู้ ล้มลุกคลุกคลานเสียตังค์ไปเยอะเหมือนกันนะครับขอบคุณครับที่ให้กำลังใจขอบ